โอ้ ผลงานที่ เหลือเบ็ดไว้ครับ โอ้ไม่ใหญ่มาก ไปละ โอ้โหโอ้โหไหนล่ะ นี่ โอ้บดินเลยครับถึงได้เป็นเว้นพุ่น ยินแต่เสียงตีน้ำตุ้มตำตุ้มตำนี่ครับเมื่อรุดไปเลยดิ โอ้ยัง ไปละ นี่ โอ้มึงนี่ถือ3ตัวเลยนะครับนี่ที่ผมอันนี้ผมถิ่มไปใส่ถิ่มไปก็ถือคือกันครับ พามายามเบ็ดครับผม นี่พามายามเบ็ดที่ใส่ไว้ครับที่ใส่ถิ่มไว้นั่นละ นี่ครับผมยางมา2หลังแล้วครับหลังหนึ่ง เฮ้ยมาเมียนหลังหนึ่งหลังสองนี่หลังสองครับ ขั้นกลุ่มกูจูอยู่นี่ เห็นอยู่ผมเห็นตัวปลาแล้วครับ ตัวไม่ใหญ่หรอก ครับ ตัวไม่ใหญ่มาก ใช่ละ นี่ครับผม หนึ่งเตรียมครับมาแล้ว ที่ใส่ไว้ครับผม ครับผม แต้มแรกมาแล้วครับ ใส่ถิ่มไว้ครับอันนี้ เราจะมายามครับแต่ก็จะมาใส่เพิ่มไปจังนิดนึงครับ ตัวบนใหญ่ครับเนี่ย เอาใส่ของไป ใส่ของครับผม ไปครับเดี๋ยวไปยามหลังต่อไป ขั้นโค้งขั้นโค้งครับขั้นโค้ง อยู่บ่อยู่อยู่บ่อยู่ ตั้งเว้นนี่บ่ได้มายามครับ อยู่บ่อยู่เท่านั้นละ โอ้อยู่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  โอ้โหโอ้โหไหนล่ะ นี่ โอ้บดินเลยครับถึงได้เป็นเว้นพุ่น เฮ้ยตัวงามเลยครับ นี่ สวยๆครับผมโอ้ นี่หนึ่งว่าบอยู่ <laughs> นี่ครับเบ็ดเลียครับ จากเบ็ดผู้ใดบุนี่มันลืมถิ่มไว้ ผมก็เลยเอาเบ็ดเลียใส่ไปครับเรียบร้อย ปุ๊บเรียบร้อยครับผม เดี๋ยวไปยามหลังต่อไปครับ ยินแต่เสียงตีน้ำตุ้มตำตุ้มตำนี่ครับเมื่อรุดไปเลยดิ โอ้ยัง ได้ละ นี่ โอ้มึงนี่ถือ3ตัวเลยนะครับนี่ที่ผมอันนี้ผมถิ่มไว้ใส่ถิ่มไว้ก็ถือคือกันครับ ว้า ใส่ถิ่มไว้ก็ถือครับ <laughs> 3ตัวเราได้มองนี่ นี่โอ้โหนี่ครับตัวที่3แล้วครับผม โอ้ เยี่ยมเลยครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ
ฮะ
ได้ไหมครับ
อืม
นี่ว่าใส่เบ็ดเหมือนกันครับผม
ว่า อืม
ไม้ค้างๆกันครับ
ครับ
ผมมาใส่ไว้ตั้งแต่กลางวัน นี่พี่หาจับเขียดใช่ไหมครับ
ครับครับเขียดครับครับเขียดปลาเบ็ดครับ
หาจับเขียดโอ้ พี่มาใส่จักหลังพี่วะนี่
50กว่าหลังครับ
50กว่าหลัง
ครับ
พี่ได้ใส่ชนไปชนของผมป่ะ
นะ
<laughs> ใส่ไปเห็นของผมอยู่ใช่ไหมครับ
เห็นครับเห็น
<laughs> นี่พี่ใส่ได้นี่ตัวนี้ถูกเลยครับนี่ นี่นอนอยู่เลย
จ้ะ
เห็นแต่สองมานี่ครับปลาพี่ใช่ไหมครับนี่
จ้ะ
โอ้นี่ มีเยอะตัวเนาะนี่ โอ้หลายตัวอยู่ครับผม โอ้ ปลา1 2 3 4 5 6ตัวครับ5 6ตัวครับผม โอ้ใส่หลังไฟผมโอ้นี่ ครับโอ้ ว่าได้กินครับว่าได้กิน มาเจอเจ้าของนาพอดีครับ เจ้าของนานี่ใส่ประจำครับ เรียกว่าได้หลายอยู่นะครับทุกที
ครับ ตอนน้ำขึ้นแรกๆก็ได้7 โล
ปา
7 โล8 โล
ด7 โลครับ ทุกคน ไม่บ่ธรรมดาด้วยนี่7 โลนี่ครับ
ตัว ไปโลกว่าก็จะได้
ปาดใส่โลกว่าครับแต่นะว่าช่วงนั้นนี่ไม่มีใครมาใช่ไหมครับ
จ้ะช่วงแรกๆไม่มีใครมาดอกตอนที่ว่าน้ำขึ้นแรกๆพอน้ำช่วงนั้นมันขึ้นบ่อยตอนนั้นใส่
ปา ด เหยื่อเขียดใช่ไหมครับ
เหยื่อปูตอนนั้นผมจะใส่เหยื่อปู
เหยื่อปู ใส่พี่ใส่ตอนกลางวันหรือกลางคืนครับ
กลางคืนครับ
ปาดใส่ปูตอนกลางคืนด้วยนะครับที่สำคัญ ไม่ใช่แบบใส่ตอนกลางวันนี่ คนแต่ก่อนเขาว่าใส่ตอนกลางวันเหยื่อปูมันกินดีอันนี้ตอนกลางคืนครับได้7 โลนึกดูตัว ปาด แล้วเราไปตามดูเบ็ดพี่นะครับเฮ้ หยิบมาแล้ว ไหนนะครับ นี่ โอ้หลุดกันว่ะ
ตัวนะ ดีแต่แค่
<laughs> ตัวไม่ใหญ่มากครับ ใส่กระสอบเลย ว่าจะใส่ขึ้นไปช่วงนี้แต่มาช่วงหนึ่งใส่ขึ้นไปช่วงนี้ ถูกกันมีแต่รุ่นนี้ไหม โอ้มาอีกแล้วครับผมหนึ่งแต้ม นี่ พันกอเขาเลยครับ นี่ โอ้ตัวจะใส่ยังสีพอดีเนาะพองาม นี่ อีกหนึ่งแต้มครับผม นี่ ได้เวลาเก็บเบ็ดกลับบ้านแล้วครับ มื้ออื่นมีภารกิจครับผม ไปขายของตลาดเช้า ไปครับ ไปลุ้นนำกัน ว่าจะมีแต้มบ่ครับรอบนี้ วางแรงนี่มายามได้3-4ตัวนี่นะครับ ว่ารอบเก็บกลับบ้านนี่ จะได้พอ2ตัวบ่ไปครับผม ไปลุ้นกันครับ ทำเรียกมาแล้วรอบสอง ตัวงามอยู่เลยครับ ปึ๊บ เดี๋ยวหาหมองกดกันครับนี่ ครับมื้อนี้ก็ พาไป เบิ่งเบ็ดครับที่เหลือไว้ วางมื้อเช้านี่ ได้ปลาอยู่ 4-5 ตัวครับ ยังไงก็ฝากติดตามคลิปนี้ด้วยครับผม ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ แล้วคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผมเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ เบิ่งผลงานครับ โอ้ ผลงานที่ เหลือเบ็ดไว้ครับ ครับผม 2 5 6ตัวอยู่เด้ ถือว่าประสบผลสำเร็จเลยครับ